And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
ดอนหอยหลอด
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ดอนหอยหลอดเพราะว่าเนื่องจากดอนหอยหลอดเนี่ยเป็นที่ที่ famous มากแล้วก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เรามาทำไมกันคะนุ่น
ค่ะวันนี้ที่เรามาดอนหอยหลอดนะคะ ก็คือเราจะมาหาประวัติความเป็นมาของดอนหอยหลอด แล้วก็กรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์นั่นเองค่ะ งั้นเราไปเริ่มทำความรู้จักกับ
ดอนหอยหลอดกันดีกว่า เย้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ดอนหอยหลอด มันคือหอยอะไรครับ
หอยอะไรอะ
ไม่รู้อะ
หอยตลับ
ดอนหอยหลอดนะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสมุทรสงคราม อยู่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลอง ตำบลบางจะเกง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ลักษณะเป็นสันดอนทรายที่เกิดจากการทับถมของตะกอนแม่น้ำและทะเล จึงกลายเป็นที่อยู่อาศัยของหอยหลอดจำนวนมาก จึงกลายเป็นที่มาของชื่อดอนหอยหลอดค่ะ
ในอดีตนะคะ ดอนหอยหลอดเป็นพื้นที่ทำมาหากินของชาวประมงท้องถิ่นที่จะออกมาสูบหอยหลอด เพื่อนำไปบริโภคและจำหน่ายนะคะ จนกลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญของชุมชนค่ะ
การท่องเที่ยวของดอนหอยหลอดนะคะ ดอนหอยหลอดสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงเวลาที่น้ำลงจะเหมาะสมกับการชมวิธีการจับหอยหลอดมากกว่าค่ะ และดอนหอยหลอดยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกนะคะ เช่น การนั่งเรือชมธรรมชาติ การสูบหอยหลอด
ต่อมานะครับ ได้มีการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นบนสันดอนทรายได้นะครับ และดูวิธีการจับหอยหลอดแบบพื้นบ้าน
Ooh, child, listen. Naturally, the voice within me that speaks to thee.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แล้วค่ะ
และนี่คือประวัติของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ พระนามเต็มของท่านค่ะมีพระนามว่าพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตค่ะ ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 ค่ะ กับหม่อมมารดาโหมด ประสูติการของท่านนะคะ เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2423 ค่ะ สถานที่ประสูติของท่านนะคะ คือพระบรมมหาราชวังกรุงเทพค่ะ พระนามเดิมของท่านนะคะ มีพระนามว่าพระองค์เจ้าประวิตรค่ะ ต่อมานะคะ ท่านได้รับพระราชทานพระนามใหม่ว่า พระองค์เจ้าอาภรณ์เกียรติวงศ์ค่ะ
และท่านนะคะได้สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 ค่ะ ได้มีพระชนมายุอยู่ที่ 42 พรรษาค่ะ สาเหตุที่ท่านได้สิ้นพระชนม์นะคะ ก็คือท่านไปตรวจราชการที่จังหวัดตราดตำบลแหลมงอบค่ะ ต่อมาจะเป็นการถวายความเคารพนะคะ ปัจจุบันศาลกรมหลวงชุมพรจะตั้งอยู่ทั่วประเทศค่ะ โดยจะตั้งบริเวณเฉพาะชายฝั่งทะเลหรือกองทัพเรือค่ะ เพื่อเป็นการบูชาของประชาชนและกองทัพเรือค่ะในวันที่ 19 ธันวาคมของทุกปีนะคะ จะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของท่านค่ะ โดยจะมีพิธีสดุดีเพื่อรำลึกถึงความกรุณาธิคุณค่ะ และนี่คือทั้งหมดของศาลกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ค่ะ